บ้านแพ้วไม่ได้มีดีแค่มะพร้าวน้ำหอมครับ วันนี้มาพายเรือ ที่เมืองกาญ
ทุกคนตอนนี้นะครับผมก็อยู่บริเวณจุดรวมพลของทีมหนุ่มเมืองกาญครับ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าบ้านแพ้วเรามีดี เพราะว่า ครึ่งหนึ่งของทีมหนุ่มเมืองกาญเนี่ยเป็นคนบ้านแพ้วมาพาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในการแข่งขันครั้งนี้ครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ศักดิ์
ครับผม
นะครับ
วันนี้พวกผมก็เป็นตัวแทนของคนบ้านแพ้วที่มาพายให้เรือหนุ่มเมืองกาญ
ครับ
ในวันนี้ครับ
ต้องบอกว่าเรานะคนบ้านแพ้วเราก็มาสร้างชื่อเสียง
ใช่ครับ
นอกพื้นที่จริงๆแล้วอ่ะเราดูในโทรทัศน์นะครับ
ใช่ใช่ครับ
ที่เขาถ่ายทอดสดเนี่ยเฮ้ยก็จะไม่รู้ว่าเนี่ยคนที่พายอยู่คือคนบ้านแพ้วนะ
ใช่ส่วนมาก
แต่จริงๆแล้ววันเนี้ย หนุ่มเมืองกาญเจ้าถิ่นด้วยพายที่เมืองกาญด้วย แล้วก็คนบ้านแพ้วเรามาเยือนที่เมืองกาญแล้วเราก็มาพายให้กับหนุ่มเมืองกาญอีก
ใช่ครับ ใช่ครับเอ่อตอนนี้เราก็จะได้ทำการลงไปแข่งรอบสี่ทีมนะครับ
โอ้ ครับ
ถ้าเราชนะขึ้นมาเราจะได้ขึ้นชิงถ้วยพระราชทานครับ
ชิงถ้วยพระราชทานในวันนี้อีก
ใช่ครับ
โอ้โห อันไหนครับมีอันไหนคนบ้านแพ้วบ้างพี่อันไหนคนบ้านแพ้วบ้าง
อันนี้ครับคนบ้านแพ้วนะครับนี่ครับ นี่คนบ้านแพ้วหมดเลยนะครับ
อุ้ยคนบ้านแพ้วหมดเลย
ใช่ครับ
อันนี้ของดีบ้านแพ้วใช่ไหม
ของที่บ้านแพ้วครับ
เออ
แบงค์แบงค์โจ้
เอ้ยคนบ้านแพ้ว
นี่แบงค์ครับ นี่โจ้ครับนั่นเต้ย นั่นหนู นั่นทัศน์ครับ
อันนี้
นั่นนุ
โอ้ครับ
ก๊อตครับ
อันนี้ทีมคนใช้กำลังใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้แรง
ก็ถ้าดูคลิปนี้จบคุณก็จะรู้ว่าหนุ่มบ้านแพ้วนี่เราจะเข้ารอบต่อไปหรือเปล่า
ใช่ครับ บ้านแพ้วก็มีดีนะครับ
เดี๋ยวติดตามชมกันครับ
บ้านแพ้วไม่ได้มีดีแค่มะพร้าวน้ำหอมครับ วันนี้มาพายเรือ ที่เมืองกาญ
มาพายเรือที่เมืองกาญใช่ไหม ต้องได้แชมป์ใช่ไหมพี่
ต้องได้แชมป์ครับ
ไปแล้วครับทุกคนสามสิบฝีพายครับ รอบตัดเชือกครับก็เป็นแรงเชียร์ให้กับ ทีมสาวเมืองเพชรด้วยนะครับ ก็คนบ้านแพ้วครับ ครึ่งลำทุกคน ที่มาพายในวันนี้ครับก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับนักแข่งทุกทีมด้วยนะครับทุกคนนี้ อันนี้พร้อมที่จะไปจุดออกตัวแล้วครับทุกคน ออกไปที่จุดสตาร์ทอีกหนึ่งลำครับสำหรับทีมหนุ่มเมืองกาญครับก็ต้องบอกว่า ฝีพายครับก็เป็นคนบ้านแพ้วอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันครับลำนี้ทุกคนในรุ่นของสามสิบฝีพายครับชิงถ้วยพระราชทานในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพการแข่งขันในวันนี้กันครับ มาแล้วครับทุกคนรอบตัดเชือกครับหนุ่มเมืองกาญกับหนุ่มกรุงเทพครับ หนุ่มเมืองกาญเสื้อสีแดงครับหนุ่มกรุงเทพเสื้อสีน้ำเงินครับทุกคน ก็ต้องบอกว่าทีมหนุ่มเมืองกาญครับก็ฝีพาย จากอำเภอบ้านแพ้วเหมือนกันครับทุกคน นำขึ้นมาครับตอนนี้ ลุ่มน้ำนี้ครับหนุ่มเมืองกาญได้รับชัยชนะไปครับ
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติยกธง
ก็ไปพบกันรอบชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานครับทุกคนสำหรับหนุ่มเมืองกาญ
ครับชนะไปครับ
มาแล้วครับทุกคนรอบตัดเชือกครับ คนสวยเมืองเพชรครับ อยู่ฝั่งน้ำเงินครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้คนบ้านแพ้วด้วยครับอ่าตอนนี้เรา นำอยู่ครับ เข้าเส้นชัยครับคนสวยเมืองเพชร รับชัยชนะไปครับสำหรับลุ่มน้ำนี้ครับทุกคน